สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2022 กับทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็โอ้โห <laughs> ผมหายไปกี่เดือนแล้ววะ สักประมาณ 6 เดือนได้มั้ง น่าจะประมาณ 6 เดือนแหละ <laughs> 7 เดือน โอ้โห นี่หายไปเกือบครึ่งปีเลยเหรอ <laughs> ก็ถือว่าคลิปนี้ที่เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ลงเพื่อเป็นหลักฐานให้รู้ว่าผมยังไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหนหรือว่า <laughs> ปิดช่องแล้วไปทำช่องอื่นอะไรไม่ใช่นะครับ ก็ยังทำอยู่ปกติเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงนี้ มันค่อนข้างที่จะยุ่งมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆที่จานแกสแปมมาไม่ยั้งเลยก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ค่อยได้มีโอกาสมาทำคลิป อย่างที่เป็นนะครับ และถึงแม้ในบางช่วงที่ผมได้พักไปเนี่ย มันก็เกิด Impact อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญต่อวงการของผมมากเลย นั่นก็คือ อุปกรณ์ Android ที่ผมใช้ทำคลิปอัดคลิปเกมต่างๆ หรือทำพวก คลิปอื่นๆในช่องผมเนี่ยนะครับ พอดีว่ามัน เริ่มเก่าแล้ว และประสิทธิภาพมันก็ค่อนข้างจะลดลงความแรงความอะไรความแหลกที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าจะใช้สำหรับอัดเกมต่อไป ก็เลยถือเป็นข่าวร้ายต่อ แฟนเกมอะไรวะ เพโตใช่ป่ะ เป็นข่าวร้ายต่อแฟนเกมของ Play Store นะครับ ตรงที่ว่า ผมอาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนแผนหน่อยในการอยู่กับช่องเนี่ย <laughs> อาจจะต้องย้ายมาเล่นเกมใน App Store หรือ iOS แทนนะครับ เพื่อให้คลิปของช่องผมเนี่ยมันยังคงคุณภาพต่อไปได้โดยที่ <laughs> คุณภาพการอัดเนี่ยมันไม่แหลกลงนะครับ มันไม่ drop ลงดิ <laughs> เพราะว่าโอ้โหอย่าง มันมีอยู่ช่วงนึงนะ ช่วงประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมา ผมลองอัดเกมเกมหนึ่งแล้ว แล้วผลปรากฏว่า โอ้โห ไม่ไหวเลยท่านผู้ชม ไฟล์ที่อัดมาคือแบบแหลกมาก แล้วโปรแกรมตัดต่อ โปรแกรมแต่งคลิปผมมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ พอได้คลิปแหลกมา <laughs> เวลา Export ไฟล์มาก็ยิ่งแหลกไปใหญ่อะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยโอเคครับ สำหรับการที่ผมเนี่ยจะทำงานใน อุปกรณ์ Android อีกต่อไปแล้ว ผมก็เลยต้องมานั่ง เนี่ย อีกปัญหาหนึ่งเลยที่ทำให้ผมหายไปนานก็คือผมต้องมานั่งเฟ้นหาว่าสำหรับอุปกรณ์ iOS แล้วเนี่ย ผมควรจะต้องใช้โปรแกรมอะไรสำหรับการอัดบันทึกหน้าจอถึงจะได้โปรแกรมที่มีคุณภาพแล้วก็ประหยัด หรือถ้าเป็นไปได้ก็ฟรี เพื่อที่จะได้แบบไม่เป็นภาระผมมากนะครับ เพราะว่า ฐานะการเงินของผมก็ไม่ค่อย จะมีเยอะอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ผมก็เลยแบบใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานมากว่าผมจะหาโปรแกรมอะไรดีวะมาเพื่อใช้อัดหน้าจอ ผลปรากฏก็ สุดท้ายก็ไปได้มาอันหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะดีไหมก็เนี่ยลองมาอัดอันนี้แหละอันแรก <laughs> ถือว่าเป็นการ test เปิดศักราชปี 2022 นะครับ <laughs> ก็เลยต้องขอแจ้งข่าวไว้เลยนะครับว่า ผมจะย้ายแพลตฟอร์มทุกอย่างมาอยู่บน iOS หมดแล้วครับ และเกมบางเกมที่มีแค่ในPlay Store เนี่ย ก็ <laughs> อาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ต้องย้ายมาเล่นใน App Store แทน สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมที่มีเฉพาะใน Android ก็ต้อง <laughs> ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> นี่คือแบบอะไรอ่ะ <laughs> คือแบบ <laughs> มาแถไหมว่าไอ้กี่เดือนกี่เดือนที่ผมหายไปไหน <laughs> ใช่ครับผมมาแถ <laughs> แถแบบไม่แถเรื่องจริงไงเขาไม่เรียกแถเดี๋ยวว่าเราพูดความจริงเราจะไปเรียกแถทำไมเนาะ <laughs> ไม่แถหรอก ก็ประมาณนี้แล้วก็ถือว่ามาแจ้งข่าวท่านผู้ชมล่วงหน้าให้ได้รู้กันว่านี่แหละครับ ต่อไปผมจะดำเนินทุกอย่างบน iOS แล้วก็คลิปเกมก็อาจจะมาลงเร็วๆนี้ใช่และอีกสำคัญเลยก็คือผมลอง export ไฟล์มาแล้วไอ้สัดส่วนของ iOS ที่ผมใช้นี่เป็น iPad Air นะครับ iPad Air 4 สัดส่วนหน้าจอเนี่ย <laughs> ก็จะค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับ YouTube ตรงที่ว่ามันไม่ใช่ 16:9 ไง สัดส่วน YouTube ปกติมัน 16:9 ใช่ป่ะ อันนี้มันเท่าไหร่ไม่รู้อะ สัดส่วนหน้าจอ iPad ผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แล้วมันก็เล็กหน่อยนึงอ่ะ อุ๊ย เอ้า ชิบหาย <laughs> กดผิด <laughs> คือแบบ คุณผู้ชมที่ดูในโทรศัพท์ Android เนี่ย หรือ ทุกรุ่นอ่ะ ที่ไม่ใช่ iPad อ่ะ ก็อาจจะค่อนข้างลำบากหน่อยนึง <laughs> ตรงที่ว่า มันเล็กกว่าหน้าจอมันจะแคบลงท่านผู้ชมนึกออกเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้คงจะนึกออกแหละ <laughs> อาจจะขัดใจตั้งแต่ต้นคลิปว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าจอมันเล็กกว่าปกตินะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญเช่นกัน ก็ถือว่าคลิปนี้มาลองให้ท่านผู้ชมได้รู้เลยว่ามันโอเคไหม สำหรับอัตราส่วนหน้าจอเท่านี้ที่เอามาลงใน YouTube แล้วให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูต่อไปเนี่ย ว่ามันจะ เล็กไปหรือเปล่า หรือยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ถึง <laughs> มันเล็กไปจริงๆก็คงต้องทำใจในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าผมยังหาอุปกรณ์ Android ที่ดีกว่าเดิมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาทำใน iPad แทน ก็ถือว่า ค่อนข้างน่าเศร้ากันเลยทีเดียวนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหลากเกมหลากหลายเกมนะ ใน Play Store ที่ต้องจากลาออกมา <laughs> รวมไปถึงอัตราส่วนของคลิปที่ค่อนข้างเล็ก เล็กลงกว่าปกติด้วย แต่สำหรับคนที่ใช้ iPad ดูเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะ <laughs> เพราะว่าผม export ไฟล์มันก็จะพอดีหน้าจอใน YouTube เลย <laughs> คนที่ใช้งาน iPad ก็จะค่อนข้างได้เปรียบกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ข้อดีเลยที่เราได้กลับมาก็คือ คุณภาพหน้าจอเนี่ยในการอัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างชัดโคตรชัดเลย <laughs> คือแบบ export ไฟล์มาผมปรับ bitrate สูงสุดปรับ อะไรได้สูงสุดได้ตามใจชอบเลยคือแบบถ้าเป็นเครื่อง Android แบบโอ้โหลำบากครับ การที่จะต้องปรับให้มันสุดทุกอย่าง <laughs> เวลา export ออกมาแม่ง มันเสี่ยงกับแบบ มันเสี่ยงคลิปเสียด้วยนะครับ มันเสี่ยงกับไฟล์คลิปเสียด้วยเนื่องจากว่า ไอคุณภาพของตัวคลิปที่อัดไว้มันก็แหลกอยู่แล้วด้วยใน Android เนาะ แล้วพักหลังๆมารู้สึกว่าอัดเสียงเกมก็ไม่ค่อยเสียงไม่ตรงกับภาพด้วยนะ <laughs> ก็เลยแบบโอ้ปัญหาเยอะแยะปัญหารุมเร้ามากสำหรับการทำ YouTube ในช่วงนี้ ก็เลยแบบนี่แหละครับก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยการใช้แพลตฟอร์ม ของ iOS iPad แทนนะครับผม อุ๊ยโตแล้วนี่หว่าเดี๋ยวให้น้ำ มีตังค์ตั้ง 22,000 โอ้โหอย่างรวยแต่ผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้อะไรวะ ไอ้อควาเรียมครับ ไว้สำหรับปลูกพืชที่เปิดพืชปลูกพูดทุย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องตั้งแต่คลิปต้นปีเลย <laughs> ให้ตายเลย <laughs> เอาผมจะซื้ออควาเรียมสำหรับปลูกพืชที่อยู่ในน้ำแม่ง <laughs> กว่าจะพูดออกมาได้ <laughs> ก็นะครับก็ประมาณนี้ <sighs> ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ค่อนข้างตั้งตัวลำบากพอสมควรนะครับผมก็ต้องมาเรียนรู้ระบบใหม่ <laughs> หมดเลย <laughs> ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะถูกใจท่านผู้ชมไหมถ้าหากว่าไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนจริงๆ <laughs> ก็หวังว่า คุณผู้ชมจะเห็นใจผมกันนะครับ <laughs> ก็เป็นว่าสำหรับคลิปที่เปิดต้นปีในปีนี้ก็ขออนุญาตนะครับอาจจะช้าไปสักเกือบ10วัน <laughs> ก็ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตสุขสันต์วันปีใหม่นะครับมาต้อนรับปี 2022 ไปพร้อมกันแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามชมช่องผมมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าผมจะลีลาเล่นตัวไม่ยอมอัพสักทีเป็นหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคอยติดตามคอยให้กำลังใจมาตลอดก็ขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับที่ยังอยู่ด้วยกัน เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยยังมีแรงทำคลิปต่อไปออกมาได้ทุกๆคลิปเนี่ยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับแล้วก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกๆคนเนี่ย ได้ มีปี 2022 เป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนเลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปเปิดตัวปี 2022 ปีนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าว่าผมจะหยิบเกมอะไรมาเล่น หรือท่านผู้ชมมีเกมอะไรใน App Store นะครับ ที่แนะนำมาให้ผมอยากให้ผมเล่นก็ได้ครับ พิมพ์คอมเมนต์มาเลยเต็มที่ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเอามาเล่นไหม หรือจะเอามาเล่นตอนไหนกัน ส่วนคลิปพวกคลิปทำเพลงหรือคลิปอื่นๆเนี่ยต้องตัดออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่า โปรแกรมตัดต่อที่ผมมาใช้ใน iOS เนี่ย มันใส่วิดีโอซ้อนวิดีโอไม่ได้ครับ <laughs> เวลาแบบเราจะเอาทำแบบเราเวลาผมทำแยกไปร้องใช่ป่ะเราจะเอามารวมกันเป็น 3-4 คลิปในอันเดียวเนี่ยมันก็ ยังทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีครับหาอื่นมาทำนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้คงได้คุยกันอีกยาว <laughs> เอาว่าต้นปีนี้ก็คงจะต้อง จากกัน ในคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากัน แล้วกัน แล้วอะไรวะ <laughs> โอ้ยจะจบคลิปอยู่แล้วอย่างเงี้ย ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านสุขสันต์วันปีใหม่ครับผม